มูเลอ Come here มานี่ มืดแล้ว Come here มูเลอ Come here มูเลอ Wo er du? มูเลออยู่ไหน Come here Come Come here Come here Come here Dygtig วะ เก่งมาก Come here Come here เอ้ย <laughs> วิ่งกันแล้ว Come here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  <laughs> มันมืด Come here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  อุ้ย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  เข้ากรงลูก แย้ม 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 อุ้ย แย้ม เข้าบ้าน เก่งมาก ดื้อจีออกนานแล้ว วันนี้ได้เล่นนานแล้ว Good night Good night มูเลอ Good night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  พระปะก๋อย นกแก้ว สีเทาหางแดง พันธุ์แอฟริกาเกย์อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ชื่อมูเลอร์นะคะ มูเลอร์แสนซน ขอบคุณค่ะ มาบอกหลับฝันดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ หลับฝันดี Good night โชว์ก็อดไม่ออกแล้วค่ะ ไม่ออกแล้วนะคะ ปิดแล้วนะคะ ไม่ออกแล้วค่ะ พอแล้ว มืดแล้ว bye bye.